สวัสดีครับ วันนี้ สองสองสี่ มอเตอร์ไซค์มือสองสมุทรปราการ มีรถบ้านเข้ามาใหม่นะครับ เป็น Honda Click หนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นระบบหัวฉีดครับ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบ ซีซี ชุดสีโดยรวมสวยครับ เป็นล้อซีลวดยางหน้าหลังยังพอใช้ได้อีกยาว เป็นปี สองพันแปด นะครับ แล้วก็ภาษี หกเก้า นะครับ ไม่ขาด อ่า เครื่องเดิมเงียบไม่ดังนะครับ พร้อมใช้งาน ระบบไฟติดครบครับ คันนี้เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งหรือ เก้าห้า ได้นะครับ ก็ เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ เจ้าของเดิมคือมาไมล์ขาด ผมก็เปลี่ยนสายไมล์ให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ อ่า ไมควัน ไฟเบรก ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว ไฟหน้า ติดหมดนะครับ โอเค สนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ สมุทรปราการครับ